สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่มีคำถามว่าเราจะแจ้งขอเปลี่ยนแปลงทางเลือกนะคะ ในกรณีที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้ว จะเปลี่ยนแปลงทางเลือกจากทางเลือกที่ 1 เป็นทางเลือกที่ 2 หรือจากทางเลือกที่ 2 เป็นทางเลือกที่ 3 จะดำเนินการเช่นไรนะคะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่า เอกสารที่จะต้องแจ้งขอเปลี่ยนแปลงทางเลือกนั้น ใช้เอกสารอะไรนะคะ จะเป็นแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง และทางเลือกการนำส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 หรือสปส 1-40/1 นะคะ แล้วก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะคะ โดยช่องทางในการยื่นเอกสารนะคะ ณ ปัจจุบันก็สามารถยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่ หรือกรณีที่ไม่อยากไปเจอผู้คนแออัดก็สามารถยื่นทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียนนะคะสำหรับการดาวน์โหลดแบบฟอร์มและตรวจสอบที่อยู่ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำผ่านหน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ อันดับแรกเราจะไปขอดาวน์โหลดเอกสารที่กล่าวถึงเมื่อกี้นะคะ ให้คลิกไปที่เมนูตรงนี้ดาวน์โหลดนะคะ ให้เลื่อนลงมาเห็นแบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคมนะคะ ให้คลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด จะมีสปส 1-40/1 นะคะ แบบแจ้งขอเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงให้เราคลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นแบบฟอร์มขอแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งในแบบฟอร์มนั้นเราก็สามารถปริ้นแล้วก็กรอกแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยในแบบฟอร์มดังกล่าวที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะมีคำแนะนำในการกรอกนะคะ ซึ่งเราต้องใช้ข้อมูลเดิมนะคะ ตามข้อมูลที่เราระบุนะคะ และเราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ เราใช้ประกันสังคมที่ไหนณปัจจุบันนะคะ และเราต้องการเปลี่ยนประกันสังคมที่ไหน และเราใช้ทางเลือกเมื่อไหร่นะคะ และเอกสารที่เราแนบมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการกรอก แล้วเราก็ยื่นส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ในกรณีที่ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ก็ให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ให้คลิกปุ่มโฮมตรงนี้นะคะ ปุ่มโฮมก็จะขึ้นหน้าแรกตรงนี้ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะมีปุ่มที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานประกันสังคม ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกนะคะว่าเราอยู่จังหวัดไหน ก็จะมีดาวน์โหลดเอกสารเราก็สามารถดูแล้วก็ส่งที่อยู่ตามที่ระบุนะคะว่าเราจะส่งไปที่ไหนนะคะ ซึ่งก่อนส่งเราสามารถ confirm หรือโทรศัพท์ กับสำนักงานประกันสังคมที่เราจะส่งข้อมูลไปได้นะคะ เพื่อลดการแออัดในการเข้าไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ